สวัสดีค่ะ เจนจิราจาก Max Value นะคะ วันนี้จะมานำเสนอแบรนด์ Mark สิบ นะคะ เป็นตัว Torque Tool Tester Model เอ็ม ที ที ศูนย์ สอง นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องทดสอบแรงบิดของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่นประแจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา test นะคะ โดย Screwdriver นะคะ ซึ่งขั้นตอนนะคะก็คือกด set zero ศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นนำ Screwdriver ใส่ลงไปนะคะ แล้วเช็คค่าแรง torque นะคะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของแรงนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ที่บริษัท Max Value Technology นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ